โดดเรียนไง
เฮ้ยน้องเดี๋ยวก่อน
อุ้ย
มันมีสิทธิ์ที่จะต้องถูกจับ
เฮ้ยเบื่อจังครูจุ๋มสั่งงานเยอะมากอะ
นั่นสิ งานเก่ายังไม่เสร็จเลย งานใหม่มาอีกแล้ว
จะว่าไปครูก็ไม่ค่อยสอนอะไรนะ
ครูเขาก็เน้นให้อ่านเองทำเองหมดเลยนะ
เฮ้ยอยากทำอะไรสนุกสนุกเปล่า
อยากดิแต่เราจะทำอะไรอ่ะ
โดดเรียนไง
ไม่เอาอ่ะตุย
เดี๋ยวถ้าโดนจับได้ก็ต้องโดนลงโทษอีกนะ
เออ สมองคิดแต่เรื่องไม่ดีเลย
แต่โดดเรียนก็มีข้อดีนะหนึ่งอ่ะมันมีตู้เกมแล้วมันมีเกมให้เลือกหลายประเภทมาก อ๋อแต่อย่างที่สองอ่ะมันมีอาหารเยอะมากนายไม่เบื่อเหรอผัดผักที่โรงเรียนอ่ะหือ๋อเฮ้ยแต่อย่างที่สามอ่ะมีบ้านบอลด้วย
เฮ้ย แต่เราจะโดดเรียนได้ไงอ่ะ
เรามีแผนมานี่
ดาก้าเมื่อเช้าทานข้าวอิ่มไหมครับ
อิ่มมากครับ
ได้เดี๋ยวหลังจากที่พ่อส่งดาก้าที่โรงเรียนเสร็จเนี่ยเดี๋ยวพ่อไปประชุมที่กรมนะ แล้วก็ตอนบ่ายเนี่ยเดี๋ยวพ่อกลับมารับสัก3-4 โมงได้ไหม
ครับ
นะแล้วดาก้าเนี่ยต้องเชื่อฟังครูห้ามไปคบกับพวกเด็กอันธพาลที่ชอบสูบบุหรี่กระโดดเรียนเข้าใจไหม
โอเคครับ
แล้วก็อะไรที่ห้ามเอาออกมาเล่นในห้องที่พ่อบอก
โทรศัพท์ครับ
ห้ามออกมาเล่นนะ
ครับ
ดาก้าเป็นเด็กดีนะเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะครับอย่าทำอะไรผิดนะครับสัญญาไหม
โอเคครับ ครับ
โอเคครับ
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายดาก้า
บ๊ายบาย
นะเดี๋ยวมารับ
เจาะเจาะ อ๋อ
โอ้ทำไมมาช้าจัง โอเคไปไปไป เนี่ย ทางที่เราจะหนีออกไปอ่ะ
น่ากลัวยังเลยอะตุย
ถ้ากลัวมันก็มีอีกทางนึงนะแต่มันมียามด้วย
งั้นไปดูก่อนเผื่อยามไม่อยู่
โอเคปะ จริงด้วยยามไม่อยู่มาเร็ว ตรงนี้แหละมา
ไป
ห้องน้ำนะจ๊ะ
เห็นไหมแค่นี้ก็ไม่มีใครจับเราได้แล้ว
ได้เวลาสนุกแล้ว โอ้ย หมดแล้วอะ มีใครมีเงินอีกไหม
เราก็หมดแล้วเหมือนกัน
เราก็หมดแล้วอ่ะ
บ้านเถอะกลับบ้านกันเถอะ
หมดเกลี้ยงปะ โอ้เสียดาย ไม่อยากกลับบ้านเลยเหรอ
ตังค์หมดก่อน
ตังค์หมดก่อน
เอ๊ะนี่มันยังเด็กนักเรียนอยู่เลยเนี่ยแต่เราต้องลองเดินเข้าไปพูดคุยหน่อยละ น้องครับน้องครับ พี่เป็นสารวัตรนักเรียนนะครับอันนี้เป็นนักเรียนหรือเปล่าเนี่ยนี่มันยังเวลาเรียนกันอยู่เลยนะครับทำไมมาเดินเล่นกันที่นี่
พวกผมเรียนมหาลัยแล้วครับ
นี่อย่าบอกนะว่าคนนี้ก็เรียนมหาลัยเหมือนกัน
เห็นไหมบอกแล้วให้กินนมเยอะๆตี้อะไรเนี่ย
เออนั่นดิเราน่าจะกินนมเยอะๆนะ
อ่ะโอเคครับไม่มีอะไรแล้วครับ
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
เฮ้ยน้องเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเย็นนี่นะ พี่ครับเดี๋ยวจะมีเด็กนักเรียนวิ่งหนีไป4คนนะจะใส่ชุดบอล2คนใส่เสื้อสีขาวอีก2คนนะครับเดี๋ยวรบกวนดักข้างหน้าด้วย
รับทราบครับผม
ไป ขึ้นรถ ไป2คนนี้นั่งหน้าไปเลย ไปขึ้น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  ไป ไปครับพี่ไปโรงเรียนส่งเด็กๆ นี่เด็กๆทุกคนรู้ไหมเนี่ยการที่เด็กๆทำอย่างเงี้ยการโดดเรียนเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะต้องถูกจับเข้าไปนะครับถึงจะไม่ใช่คุกจริงแต่ว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยจะต้องโดนส่งเข้าไปอบรมในสถานพินิจซึ่งเราเองก็จะไม่ได้เล่นเกมอย่างที่เราเคยเล่นในทุกๆวันแล้วก็จะไม่ได้เจอพ่อแม่เป็นเวลานานนะครับเด็กๆทำอย่างนี้เด็กๆไม่กลัวบ้างเหรอครับ ไหนเดี๋ยวพี่ขอตรวจดูกระเป๋าหน่อยนะครับ พวกเรามีอะไรจะสารภาพกันอีกไหมครับ
พวกผมโดดเรียนกันครับ
พวกเราจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ดีแล้วครับเด็กๆที่ยอมรับรู้ไหมครับเนี่ยว่าพวกเราเนี่ยโชคดีแค่ไหนที่มีโอกาสได้เรียนหนังสือทั้งๆที่เด็กอีกหลายคนไม่มีโอกาสได้เรียนในเมื่อพวกเรามีโอกาสได้เรียนแล้วเราก็ตั้งใจเรียนไปครับแล้วที่พวกเราอยู่โรงเรียนอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวพี่จะได้พาไปส่งถูก ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับอันนี้ใช่ผู้ปกครองของเด็กชายดาก้าหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ครับพี่โทรจากไหนครับ
ทางผมเป็นสารวัตรนักเรียนนะครับซึ่งทางเราได้ไปจับกลุ่มเด็กชายดาก้ากับกลุ่มเพื่อนนะครับได้ที่ห้างแห่งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังจะนำเด็กๆกลับมาส่งที่โรงเรียนนะครับ ยังไงเดี๋ยวทางเราขอรบกวนผู้ปกครองมารับทราบความผิดของเด็กๆด้วยนะครับ
ได้เดี๋ยวผมรีบตรงไปที่โรงเรียนเลยนะครับเดี๋ยวพบกันที่โรงเรียนนะครับขอโทษด้วยนะครับ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับครับผม
เดี๋ยวเจอกันเลยครับ ครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ปกครองใช่ครับ
พี่ตำรวจขอโทษจริงๆพี่
แล้วก็เด็กๆลงมานี่ก่อนแล้วผู้ปกครองมาแล้วลูก
โอ้ต้องใส่กุญแจมือด้วยครับ
ใช่ครับเพราะว่าเพื่อเป็นการตักเตือนเด็กแล้วก็ให้เด็กกลัวด้วยครับจะได้ไม่ทำอีกในภายหลัง
ดาก้าทำไมดาก้าโดดเรียนอย่างเงี้ยครับ
หลุยชวนผมครับ
ดาก้าคราวหน้านะดาก้าห้ามโดดเรียนและห้ามคบกับเพื่อนพวกนี้อีกพ่อบอกแล้วพวกที่สูบบุหรี่เล่นยาแล้วก็โดดเรียนเนี่ยอย่าไปคบดาก้าเข้าใจไหม ดาก้าจะต้องถูกลงโทษนะโดนตัดขนม1 เดือนเข้าใจไหมแล้วขอโทษพี่เขาด้วยเสียเวลาที่สารวัตร
ครับดีแล้วครับแล้วก็ทีหลังอย่าไปทำแบบนี้อีกนะครับเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อตัวของเด็กๆเองด้วยนะครับ
อืม
นะโอเคครั้งนี้
มา
เอาเป็นว่าพี่ให้อภัยแล้วก็ให้ผู้ปกครองตักเตือนดีๆด้วยนะครับ
ได้เดี๋ยวผมจะจัดการเด็กพวกนี้ทุกคนเลย
ได้ครับ
ทางโรงเรียนทราบแล้วใช่ไหมครับ
ทราบแล้วครับทางเราโทรแจ้งแล้วครับโอเคครับขอบคุณครับ อย่าไปทำอีกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะจัดการเด็กคนนี้หมดนะขอบคุณมากครับแล้วขอโทษ
ครับ
คุณตำรวจเขาด้วย
ครับผมยังไงฝากผู้ปกครองดูแลด้วยนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ต่างคนต่างอยู่เหอะ
เราต้องทำให้ทุกคนเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
ก็อยากจะฝากข้อคิดถึงทุกคนนะคะว่าถ้าใครเรียนอยู่ก็อยากให้ตั้งใจเรียนเนาะหรือว่าถ้าใครทำงานแล้วก็อยากให้ตั้งใจทำงานนะคะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราสามารถรับผิดชอบตัวเองได้นะแล้วก็ดูแลตัวเองได้เนี่ยเราก็จะไม่ต้องให้ใครมาคุมเราและถ้าเราเนี่ยสามารถฝึกฝนตัวเองให้เราเก่งกว่าคนเดิมเมื่อวันก่อนเนี่ยในที่สุดแล้วเราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็จะภูมิใจในตัวเองนะคะใครชอบวิดีโอนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะเราเจอกันใหม่นะคะอยากดูหนังเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาบอกที่ตรงชุมชนนะคะสวัสดีค่ะ
Action
ฮะ action แล้วเหรอ
ครูเขาก็ให้นิ้นอ่าน ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยแต่ถ้าโดดเรียนก็มีข้อดีนะหนึ่งอ่ะ เรามีแผนมานี่
ห้ามเล่นอะไรในห้องห้ามเอาอะไรมาเล่น โทรศัพท์
ครับ
พอยัง
ดาก้าดูไม่ค่อยกลัวเนาะ
หนูชื่อบอมากับนุ่นแล้วก็มากับเจ
งั้นไปดูก่อนเผื่อยามไม่อยู่
โอเคไป
เผื่อยามไม่อยู่ งั้นไปดูก่อนเผื่อยามไม่อยู่ งั้นไปดูก่อนเผื่อยามไม่อยู่
เราต้องทำให้ทุกคนเป็นเพื่อนเหมือนเดิม
ดาก้ามา ดูน ลุย อันนี้ดูนะอย่าหาว
กำลังหาเล่นของเล่นแล้วก็หยอดตู้เกมกันอยู่เลยครับ
ดาก้านี่เป็นเรื่อง
ปกครองมาแล้วครับ
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย